ครับสร้างบ้านอุดรธานีนะผมทำโครงสร้างและขึ้นโครงเหล็กมุงหลังคาไว้ก่อนดีหรือไม่นะครับสำหรับท่านที่งบเราจะอาจจะหายังไม่พอนะครับสำหรับปีนี้ก็ดีนะครับผมสามารถทำได้นะครับเพียงแต่ว่าเราก็หาช่างที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราดูนะครับผมก็ลักษณะนี้นะครับผมยกตัวอย่างบ้านหลังนี้ให้ดูแต่ว่าหลังนี้ผมสร้างเสร็จเลยนะครับผมบ้านหลังนี้กว้าง8เมตรลึก18เมตร50 150ตารางเมตรนะครับผม คือถ้างานขึ้นโครงสร้างแล้วก็มุงหลังคาไว้ก่อนนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผมนะก็เรื่องราคานะครับขึ้นอยู่กับรายละเอียดของงานนะครับหลังนี้หมดหลายบาทกว่าหลังอื่นอยู่นะครับผมเพราะว่า ตัวแผ่นหลังคาเองจะเป็นของ BlueScope นะครับผมก็เป็นชิ้น BlueScope ก็แพงอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าติด PU โฟม2นิ้วด้วยนะครับเฉพาะหลังคาเนี่ยหมดไปแสนกว่าบาทนะครับผมนะก็ถ้าจะเปรียบเทียบกับบ้านที่เราทำงานบ้านๆทั่วไป ต้นทุนหลังนี้จะสูงกว่าอยู่นะครับผมก็เรื่องราคาเนี่ยแล้วแต่รายละเอียดของงานนะผมก็บางหลังก็ 200,000 300,000 400,000 500,000ก็แล้วแต่ลักษณะของงานนะครับผมก็ถ้าเราจะขึ้นโครงและมุงหลังคาไว้ก่อนดีนะครับผมแต่ว่ายังไงก็ตามแต่เราจะขึ้นแต่โครงเหล็กไว้นะครับก็มุงหลังคาไปด้วยหรือมีผนังใต้หลังคาไปด้วยเลยได้ยิ่งดีนะครับผมนะเดี๋ยวเที่ยวหน้าเราค่อยเรื่องก่ออิฐฉาบปูนก็ว่ากันนะครับผม